มาถึงแล้วสวนสามพี่น้องบ้านซำตารมย์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ค่ะ สวนสามพี่น้องค่ะเพิ่นเปิดให้ เขามาชมต้นทุเรียนภูเขาไฟได้นะคะ ทุเรียนมันยังอ่อนๆอยู่ค่ะยังบ่แก่เนาะค่ะเนาะ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ กรอบนอกนุ่มในนะคะ กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง แต่ว่าคนไทยบ่กินทุเรียนเด้อจ้าบ่ต้องดราม่าเด้อ <laughs> ไม่มีดราม่านะคะไม่ได้กินทุเรียน <laughs> บ่กินซื่อๆค่ะบ่มีหยังค่ะกินได้อยู่แต่บ่กินนะคะเนาะ ค่ะต้นทุเรียนเพิ่นเนาะ ค่ะที่ สวนสามพี่น้องนะคะ ที่ซำตารมนะคะ ปีนี้บ่เงาะบ่ค่อยออกเด้อจ้าเด้อบ่เงาะ บ่เงาะบ่ค่อยมีค่ะ มีกับโลละห้าสิบบาท ค่ะแต่ว่าทุเรียนน่ะหลายหลายค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟมีเยอะมาก นี่ก็บ่เงาะค่ะพี่น้อง <laughs> มาถ่ายรูปกับเงาะนะคะ <laughs> เงาะเพิ่นแดงเลยนะ ต้นนี้เพิ่นเอามาโชว์ค่ะ ต้นเงาะ เอามาโชว์ ค่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ที่สวนสามพี่น้องบ้านซำตารมนะคะ
รองเท้ายังไม่ได้ใส่
<laughs> เข้าไปข้างในได้ลูกไปข้างในได้ค่ะนะ
เอาใส่รองเท้าก่อน
ต้นนี้มันบ่ขายบ่สเก็บเบิดต้นนะคะ <laughs> กินข้าวต้นก็สิหวานดีนะคะ
อืม
นะคะ
แม่น
กินข้าวต้นเพิ่นก็สิหวาน บ่เงาะก็สิแพงในเพิ่นว่าอัน จุ่มละร้อยมันบ่ค่อยมี โลละห้าสิบบาทค่ะ ประเด็นคือแดงสดดีงามดีแท้เนาะ ค่ะมาแตาใสค่ะนี่
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์พุ่นปาดมาไกลนะคะบุรีรัมย์กับมาค่ะเบิ่งทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ <laughs> มาเลยค่ะเด้อมาชมได้แวะมาชมที่สวนสามพี่น้องนะคะที่หมู่บ้านซำตารม จังหวัดศรีสะเกษอันพี่น้องคนมาจาก บุรีรัมย์พุ่นค่ะเพิ่นก็มาชมทุเรียนภูเขาไฟนำค่ะ มาจากบุรีรัมย์ <laughs> เจ้าของเพิ่นใจดีค่ะเพิ่นปลูกบักเงาะไว้ให้ถ่ายรูป ค่ะ
งามค่ะอยู่ไกลถนน